รถค่าน้ำมัน อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่เหมาให้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็บริหารกันบนรถ พระครูก็เลยทำงานแบบ เขาเรียกว่ากระจายอำนาจนะกระจายอำนาจ นั่งบริหารในห้องส่งคนเดียวนั่งพูดคนเดียวในวิทยุนะ เที่ยวนี้ก็ได้มาสามสิบเจ็ดคันรถบัส สามสิบเจ็ดคันรถบัสแล้วก็รถตู้นี่กับรถส่วนตัวนับไม่ถ้วนนะโยมเพราะว่ามาเองเยอะ จะเช็คได้เฉพาะ
ต่อยอดเมื่อกี้นี่สอง
อ้าวญาติโยมญาติธรรม ไม่ได้บอกหวยนะ ไม่ได้บอกหวยนะแต่ว่าใครที่ดูเฟซพระครูพระครูออกรถใหม่ใช่ไหมทะเบียนใหม่ พระครูไปจดทะเบียนเมื่อวันที่สิบหก วันที่สิบเจ็ดหวยออก หมายเลขทะเบียนรถพระครู สี่ห้าหกแปด รวยรวยรวยกันทั้งนั้นเลยญาติธรรมพระครู เออเหลือสี่ห้าหกนะ หกแปดไปแล้ว ยอดต่อต่อยอดต่อยอด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบบาท ต่อยอดดีดีทีวีเมื่อเช้านี้ในบาทยังมีอีกนะในบาทยังมีอีก
แบต มอบแบตเตอรี่สองพันหกให้กับกู้ภัย
แล้วก็มอบแบตเตอรี่ไป สองพันหกร้อย บาทเมื่อกี้นี้ด้วยขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุไม่มีเบานะเฮงเฮงเฮง ฮะ ค่าดีดีทีวีก็คือมอบให้ส่วนของพระครูอุดมวรานุวัตร เออ อ๋อแม่นางนวล อ๋อฝากมาหาพระครูก็มาให้พระครูไม่เป็นไร ของผู้ข้าแม่หงวน แปดหกหกแปดเพิ่นได้จังหวัดสองพันถวายข่อยร้อยเดียวหนึ่ง <laughs> เพิ่นเบิ่งทางเฟซได้พระครูโพสต์ลงไปเออเพิ่นก็ทำเล่นๆพระครูก็บอกว่าเอามาพอได้บุญ ดีดีทีวีลงบาทเด้อเอาลงบาท จ้าดีดีทีวีอ้าวค่าถ่ายทอดค่าถ่ายทอดดีดีทีวี ได้ยอดครบ ตามจำนวนเรียบร้อย พระครูยังคิดอยู่นะว่าวันที่สิบห้า สิบหกกุมภาถ้าพระครูไปวัดอลามแสนห้าเนี่ยใครจะไปช่วยพระครูเนี่ยเหรอ <laughs> จะมีความสามารถเหมือนกับท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์ไหมเนี่ย พระครูก็ยังพูดอยู่นะเอาไปดีดีบ่ดีดีบ่ดีดีบ่ดีดีดีทีวีดีไม่ดีเพราะว่า เออเพราะว่าแสนห้านะตลอดทั้งคืนก็คุ้มนะโยมนะคุ้ม อ๋อใครที่มากับลำดวนทัวร์ ใครที่มาจากลำดวนกับลำดวนทัวร์ ดีดีทีวีในบาท เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จแล้วให้ไปรถเพราะว่าเพิ่นจะพาไปเที่ยวเมืองจำปาสีเด้อเพิ่นจะพาแวะเด้อจากลำดวนทัวร์กาฬสินธุ์อีกคันหนึ่งเพิ่นจะพาแวะเที่ยว อ่าที่เมืองจำปาสีเมืองจำลอง ถ้าเราทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วถ้าอยากจะชมนานๆก็ให้ไปที่รถ รถกระจอดอยู่ข้างหลังคือกันรถเฮ้าทั้งหลังมด อะไรโยมนี่ ช่วยอาหารพ่อครูสาธุมาดีแต่ซอยพ่อครูแม่ซอยพ่อครูดีก็ซอยดีๆทีวีพอดีเนาะ <laughs> ไม่บอกเอาจากบาทก้อนถอบว่าได้ว่าเอาโดนแล้ว อืม จากห้วยเม็ก มิตรญาติที่ทำพ่อครูละส่วนหลายไม่ค่อยเห็นพ่อครูเพราะว่าพ่อครูไปลี เป็นยังก็ไปลีว่าที่ลี่ให้พ่อครูดมเอาคักๆสะก้อนน่ะนะ ให้มันพ่อคาดีๆทีวีสะก้อน อันนี้ก็ ช่วยค่าภัตตาหารพ่อครูเนาะพอดีที่วัดพระครูต้องมีการประกอบภัตตาหารกลางวันทุกวัน มีพระเณรมามาเรียนหนังสือวันละประมาณหกสิบรูปถึงเจ็ดสิบรูป จะมีภัตตาหารกลางวันทุกวัน ลงทุนวันละประมาณ สามพัน บาท ค่ากับข้าวกับน้ำ แม่อมชัยงาม โอ้ยแม่อมอาตมาข่อยผู้ใดบ่เคยเห็นแม่อมอาตมาข่อยนี่แม่อมอาตมา แต่สายาว่าแม่อมอาตมาว่าอย่างโทษเขามาหาพระครู เจริญพรโยม อัน เจริญธรรมอาตมาแม่อมเด้อว่าสั่น <laughs> อาตมาแม่อมเด้อตี้เจ้าแม่อมอาตมาตีว่าสั่นได้ได้ได้ชื่อว่าแม่อมอาตมา อยู่ที่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม เป็นญาติธรรมที่อาสาธุช่วยข้าภัตตาหารเนาะ โอ้นั่นพระครู่พระครู่นี่เป็นคนที่เว้าอีหลีเฮ็ดอีหลีเด้เอามาให้อีหลีก็เอาอีหลีเด้ ค่าภัตตาหารกลางวันเนาะโยมเนาะสาธุอ่านี่ช่วยค่าภัตตาหารกลางวันพ่อครู คนละนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะโยมนะเพราะว่าที่โรงที่วัดอาตมาภาพมีโรงเรียนด้วยโรงเรียนพระปริยัติธรรมใครมีลูกมีหลานนะชาวจังหวัดเลยเอามาฝากพ่อครูสักสิบคนหน่อยเด้อมหนึ่งถึงมหก ถ้าเรียนปริญญาธรรมก็ไปเรียนธรรมหนึ่งประโยคถึงห้าประโยคที่สอนอยู่ตรงนั้นน่ะ เรียนหอดประโยคไปเรียนธรรมหาประโยคขัดประโยคที่หกแล้วส่งเขากรุงเทพ ถ้าเรียนฝ่ายโลกมหนึ่งถึงมหกจบไม่ย้ายไม่หนีพ่อครูส่งเรียนปริญญาตรีต่อฟรีทุกรายการ อ่าให้เรียนฟรีพร้อมทุกรายการเรียนครูก็ได้เรียนนิติศาสตร์ก็ได้ ตอนนี้ที่มากับพ่อครูที่เดินตามหลังพ่อครูน่ะเป็นสามเณรที่กำลังจะบวชพระปีนี้ เรียนปริญญาตรีปีสองแล้วเอามาทำงานด้วย คือที่วัดเนี่ย เปิดแล้วก็ทำนะเปิดแล้วก็ทำ ซึ่งช่วงนี้ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆนะค่าใช้จ่าย แต่ก็มีญาติธรรมของพระครูนี่ช่วยพระครูอยู่ทุกวันทุกวันก็ไปได้ อันนี้เป็นค่าภัตตาหารเนาะ สาธุขออนุโมทนาด้วย เอาทีนี้ญาติธรรมเมื่อเมื่อคืนนี้ที่เราร่วมกันทำบุญกับพระอาพาธ ที่ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้นะเมื่อเช้านี่เห็นโยมไปรายงานอาตมาภาพบอกว่าได้ปัจจัยสามหมื่นกว่าบาทจนกว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะขออนุโมทนาสาธุ โยมไปบอกว่าแล้วพ่อครูจะแบ่งไหมแบ่งมาทำอะไรพ่อครูว่าเอาไปรักษาให้หายอ่า ผู้ขาสิกลับแล้วเนาะ อนุโมทนาสาธุ สาธุโชคดีเด้อห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามจนห้ามไข้และห้ามตาย เออนั่นแหละมันบุญใครบุญมันตัวอันไหนก็ได้ ข้าวดำหมดแล้วมั้ง เออหมดแล้วสงสัยหมดแล้วท่านพระครูอุดมหมดแล้วยังข้าวดำ มัน บ้านโนนนกหอน้ำน้ำพระครูบ่มี อ่า โนนนกหอ บ้านหลงยังมากลับบ้านเนาะมหาสารคามโกสมโกสม อ่า บ่ เอออ่ามันเลยไม่เห็นหนาเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นบ่สบาย อ้าวทำบุญตักบาตรแล้วใครอยากจะไปเที่ยวเด้อสาย ที่มาจากกาฬสินธุ์อ่ามาจากกาฬสินธุ์ลำดวนทัวร์เพิ่นจะพาแวะเที่ยวอยู่ อ่ากลับไปที่รถ โรงทานของพระครัวมาสามรถหกล้อสงสัยขากลับ ไม่เหลือเลย หมดหมดทุกอย่าง มันเลยอย่างสุดท้ายสิเป็นมะเยาะมะแยะคือวานั่นแหละซ้อมๆหมดคักแม่ อ่าญาติโยมก็โอ้ยดีใจเนาะเราดีใจเราได้มา อนุโมทนาสาธุ อ่าใครยังไม่หมดนะโยมอยากจะช่วยข้าพระทหารพระครูปริยัติก็มาเด้อ นายไกลสอน โตแก้วช่วยค่าภัตตาหารหนึ่งร้อยบาทอ้าวขออนุโมทนาด้วย โอ้หมดว่าเป็นเนาะโยมเฮานี่เนาะบุญ ข้าวสารหิน อันมาคืนนี่ก็บ่เอาตอนพ่อครู่นั่งอยู่หันก็บ่ไปเอาบัดนี้ก็จะเอาหมดเราจะมาขออยู่ใช่ละหลวงพ่ออำเภอเพิ่นพุ่นเออเออพุ่นหลวงพ่ออำเภอเพิ่นพุ่น หมดแล้วแม่นบ่ ต้องรอถามหลวงพ่ออำเภอเด้อหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนาดูน ดีดีทีวี
ซอยอาหารเด้อ
แม่มอนมาจากมหาสารคามหนึ่งร้อยบาท แม่มน เจริญพร จ้า จ้าสาธุสาธุจากมหาสารคาม <coughs> อ้าวมาแล้วมาแล้วเหลือกี่แถวเหลือกี่แถว ถ้าอยาก ถ้าอยากไวทำยังไงนี่ตูดหากัน เออถ้าอยากไวตูดหากันได้โยมเด้อขยับ แต่ก็ถ้าใครไม่รีบก็ไม่เป็นไรไม่รีบก็นั่งสมาธินั่งอธิษฐานจิตเตรียมตัว อ่าเตรียมตัวทำบุญตักบาตร เสร็จแล้วออกไปดูโรงทานซิว่าเหลืออะไร พ่อครูไม่ได้เป็นห่วงแล้วนะท้องเต็มแล้วนี่แกงมาเยาะมาแยะเต็มท้องแล้วนี่ ถ้วยบอกใหญ่เลยเมื่อเช้านี่ เห็นโยมโยมก็ฉลาดเด้เห็นพ่อครูพูดปุ๊บเนี่ยตักไปให้เลย ถ้าไม่ถ้าไม่เอาไปให้เมื่อเช้านี่ตามจะตามไปฉันที่จังหวัดเลยนะ <laughs> จะตามไปฉันเลยที่จังหวัดเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ได้ฉันแล้ว อ้าวแม่สีขึ้นรถไม่ทันแล้วรถมาเอง เอารถมาเองสี่ที่นั่งจากกำมลาไสย อืมได้ยิน สาธุได้มาสามเนาะ อ่า พอดีโยมโทรมาหาพระครูอยู่บอกว่าเฮ็ดจังไดไม่เยสีบ่อาบน้ำอยู่หาโมงหรอว่าซั่นว่า แล้วแต่หมู่เจ้าสิตัดสินใจเด้อขอไปนั่งอยู่นำหมู่เจ้าเด้อซั่นดอก <laughs> อ่าขออนุโมทนาจากอำเภอกำมะลาไสยกาฬสินธุ์อ่า แม่สีแม่สีเจริญพรสาธุ สาธุสาธุ ข้าภัตตาหารเนาะขออนุโมทนาสาธุบ้านยางน้อย บ้านบ่อ ดงบ่อ มารถตู้เออย้อนแมน บ้านต้นเพราะว่าคลองขามยางน้อยบ้านต้นมาหนึ่งคันรถตู้ด้วยบ้านหนองบัวหน่วยก็หนึ่งคันรถตู้แล้วก็หนึ่งคันรถบัส เออพากันพอคู่จมหายอยู่แต่มันบ่อยากขี่รถบัสน้ำบ่คู่เนาะแต่มันอยากขี่รถตู้เนาะสนุกว่า <laughs> มาเยอะโยมเอารถส่วนตัวมาก็เยอะรถตู้ก็เยอะ อ่า ได้ยินข่าวว่าไม่ใหญ่สีตกรถจะเอารถมาเองก็ดีใจอยู่เอาดันมานี่ใจอยากมาเนาะโยมเนาะใจอยากมาอ่าเอาแม่นางมาแม่นางหนองสอนี่อันนี้ สะพานบุญพระครูเนี่ยนี่ แก่ขนาดนี้แหละได้ยินเสียงเขาโทรศัพท์ย่ามมาขึ้น เสียงแก้วแก้วเนี่ยว่ามันพูดสาวว่าแม่ได้โยมมีแต่แปดสิบอัพ อ่าประธานบุญนี่เจ็ดสิบอัพแปดสิบอัพทำงานเอาวางนี้เลยก็ได้แม่สรุปแล้วในในในนี้สรุปหมดแล้วเนาะ
เขาเรื่องพวกสายทำมามาหลาย
โอ้ญาติธรรมใหม่เราก็เยอะ อ่าเดี๋ยวอ่านให้
เอาไป
เมื่ออื่นเมื่ออื่นเมื่อแรงเมื่อแรง